เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seven Days to Die นะครับ ก็สุดท้ายผมก็หนีไม่พ้นจากไอ้ <laughs> บ้านเดิมเรานะฮะสุดท้ายผมก็ย้อนกลับมา ไม่ใช่อะไรคืออีกสักพักมันก็จะถึงเอ่อวันวาเลนไทน์นะฮะสิบสี่ <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่นะฮะเออ ก็ถึงเออวันนรกแตกอีกครั้งนะครับ ก็ผมเลยต้องกลับไปที่นี่เพราะที่นู่นผมยังไม่ได้สร้างอะไรเลยนะฮะก็แบบเออของอยู่ที่นี่หมดนะครับก็เออมารับ
Need assistance?
quest ทีนี้ก็ ก็พอพอรับได้นะพอไหว <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปหารับ quest ก่อนขอ quest แบบหนักๆเลยนะเออ quest ไหน อันไหนอยู่ใกล้วะเนี่ยเออเอาสี่ร้อยเมตรดูดิ เอาสองร้อยแล้วกัน
And brilliant.
หาขี้เกียจไปไกลตอนนี้ขาหัก
I guess this kind of makes us friends now.
กำลัง รักษาอยู่นะฮะ โอเคฮะคนพร้อมอาวุธพร้อมกระสุน reload รอเรียบร้อยนะฮะโอเครับไปเลยฮะ อันนี้อะไรเนี่ยไอ้ไอ้ตรงนี้เหมือนเคยมาทำแล้วใช่ปะไปป้ายแบบนี้อ่ะนะฮะเอออะไรวะเนี่ย ออฟออฟอะไรวะเนี่ยออฟไอ อ่าเป็นธนาคารเหรอ ไม่รู้เฮียเหมือนธนาคารอ่ะ เออธนาคารไม่รู้ว่าธนาคารอะไร โอเค มีทีมอีกแล้วฮะ งัดตู้เอาเงิน <laughs> เฮ้ย เสียงมาแล้ว โอเคเขียว ฟาร์เมอร์ไม่เอานะเออเดี๋ยวขอฟาร์มไอ้แบบของที่มันมีประโยชน์ผลดีกว่าเอ้ย ใจ เดินไปไหนมานี่อยู่นี่ ละเมอเหรอเพิ่งตื่นเหรอเพิ่งตื่นเหรอ ตัวนี้มาคอยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ตายอีก โอ้โห นึกว่าตาย เดี๋ยวไอ้เจนี่อันตรายเว้ย ตามันแดงอ่ะวิ่งเร็วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอฮะรอรอ โอ้ดิ shotgun เอ่อระดับหกอ่ะสีม่วงอ่ะฮะ โป้งจะแตกเปล่าเฮ้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ย โป้งจะไม่แตกแถม ไปเดี๋ยวพึ่ง อืม ยัดแค่โป้งเดียวไม่แตก ไอ้ตัวนี้ มาแทกขาเฉยเอ้ย หัวเข่าถลอก โอ้เป็นบาดเป็นแผลแล้ว แล้วเลือดก็จริง เลือดหลักร้อยฮะเหลือเจ็ดสิบ โอเคไม่เป็นไรฮะภารกิจตรงนี้คือมาเอากล่องเฉย ได้กล่องแล้วเราก็จะกลับ เสียงอยู่แยกแล้ว ไม่เป็นไร โอ้ย ไอ้ไอ้ โอ้ยเดี๋ยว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  ผิดคิวผิดคิวโอเคขออภัย ขออภัย <laughs> โอ้เมื่อกี้เสียงดังฮะ เสียงดัง Reload ก่อน ขออภัยครับ เมื่อกี้เสียงดังเลยให้ซอมบี้อาละวาดเลย โอเค โหลน้ำก็ <laughs> กระดาษไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวข้างหลังนี้มีอะไรไหม โอเคเคลียร์ ไม่อยากเสียงดังเว้ย ทำไมต้องโดนมัน ควิดทุกทีวะเนี้ย กล่องอยู่ไหนฮะ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ โอ้ย อืมแตกฮะ โอ้ย อืม กะระยะไม่ถูกสักที เออไม่เอา นี่ไฟเหรอไม่เอาโอเค เฮ้ยได้ตังค์ เฮ้ยไอ้นี่ร้าน ขายอะไรคอมมาเนี่ย โอ้ เออพวกเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยฮะร้านนี้ ฟื้นไหมเนี่ย โอ้ไม่ฟื้น <laughs> ว่าจะลุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  จ้าเอ๋อุ้ย อือหือ ใช้มีดหน่อย <laughs> เมื่อกี้ยืนหลับอยู่เลย เฮ้ย เอาจริงไอ้ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะฮะ <laughs> คือ มันมองไม่เห็นอะเออบางทีมันแบบมันไม่ส่งเสียงด้วยไง ขึ้นได้ไหมเนี่ย ได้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  โอ้โห ไม่ลงตรงนี้เหรอโอ้ยเดี๋ยวไอ้นกบ้านกบ้า อืมอืมโคตรเกลียดเลยไอ้นกตัวนี้ หิวก่อนให้แล้วกัน เฮ้ย อู้เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จะพังไหมเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้ไม่ใช่ ต้องลงตรงนี้แน่นอน เฮ้ยโอ้มีของ โอเคซอมบี้หนึ่งตัว หรือสองตัววะเนี่ยกี่ตัวไม่ช่างกันเนี่ย อย่าให้ปืนพี่ต้องลั่น เล็งด้วย อืม เอ้ากระโดดทำเพื่อกระโดดทำไม เฮ้ยเยอะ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  เดี๋ยว หลบหลบทางแป๊บ โอ้ยมีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ปิดก่อนไอ้เจ๊ตายแน่ reload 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 ด่วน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  เฮ้ยโอ้โหพี่ทหารพังไอ้นี่เลย เอาเดี๋ยว shotgun เปลี่ยนอะไรวะเนี่ย ต่อหน้าต่อตาฮะมาดิ โอ๊ยมึงไป reload ตั้งแต่ตอน อืม อืม เจ็บอีกแล้วเลือดผมลดอีกแล้ว <laughs> อ่ามีเสียงเว้ยมีเสียง เสียงอีกเสียงอยู่ไหน ปลด shotgun ไว้ก่อน อาวุธเปิดเลยเอ้ยอาวุธเปิดเลยนะ shotgun เนี่ย โอเค น่าจะเคลียร์นะข้างบน น่าจะเหลือข้างล่าง <laughs> เสียงมันยุเยะยุเยะไงไม่รู้อะ ตรงนี้เอา เย่ไปหากล้องก่อน <laughs> กล้องอยู่ไหนครับ อยู่น้ำด้วย อันนี้ไม่น่าจะใช่กล่องเราอู้ ของเพียบ อันนี้อาหารกระป๋อง กินไปเลยแล้วกัน ดื่มน้ำอีกเฮ้ย เสียงไอ้ตัวอ้วนนี่ว่ะไอ้เสียงแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีแล้วมันอยู่ไหนวะ <laughs> เอ่อผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนะ ช่างเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอิ่มหาของก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะครับอ่า กล้องอยู่ไหน จะบอกให้ลงไปข้างล่าง <laughs> เฮ้ยเราอยู่ล่างนี้เหรอ มันก็เป็นชั้นเดียวกันไม่ใช่เหรอ ตรวจดูไว้ก่อน ครบฮะกระสุนครบลง โอ้ เฮ้ยเราอยู่ข้างล่างนี้จริง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรตรงไหนไปวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งนะฮะอย่าบอกนะกล่องมันอยู่บนนี้ นี่โอ้ ว่าอยู่เดินหากล่องตั้งนานไม่เจอ
Thank God a cup gratitude, friend.
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ช็อตกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าได้ quest ไอ้ทำ quest นี้ได้ของใหม่ด้วยเอิ่ม ได้เป็น shotgun เฮ้ยต้องเอาฮะต้องเอา โอเค เอาล่าหมดเวลาทำ quest แล้วนะ ก็มันเออขี้เกียจไปรับแล้วก็ไปทำตอนคืนไม่เอานะโอเค ก็เดี๋ยวมาดูไอ้ปืนใหม่ซิ shotgun เหรอ เฮ้ยสองนัดอือหือ ระดับสามด้วยเวลสามแล้วก็เป็นสี อ่า สีอะไรวะสีเขียวเปล่า <laughs> โอเคขอจักรยานคืนแล้วกันแล้วก็ออกไปจากที่ อ่ะโอเคครับหลังจากจบ quest นี้แล้วเดี๋ยวอ่าว่าเราต้องทำเตาเผาแล้วนะฮะมันจะได้เออ ทำนู่นนั่นได้เยอะแยะนะครับจะได้หลอมเหล็กกันสักทีเดี๋ยวไปดูเตาก่อน มันปลดล็อกยัง <laughs> อ๋อนี่ไงปลดล็อกแล้วนะครับใช้ก้อนหินกับดินแล้วก็หนังก็ ก็เทปนะฮะโอเค ดินกับก้อนหิน ก้อนหินเอ่อ เหล็กแล้วก็ เทปกาว เอาเดี๋ยวเทปกาวมีสองอัน ไอเดี๋ยวไอ้น้ำใช้กี่อัน ใช้สามเฮ้ยหนังล่ะ เออไม่ค่อยได้ฆ่าสัตว์ด้วยเจ๊ มีไหมเฮ้ยมีมีมีพอมีอยู่ <laughs> พอมีนะพอมี ไอ้เทปเก่านี่คือแบบ ไม่มีเลยใช่ปะ แล้ววิธีทำอ่ะ เออเทปกาวนี่ไง ใช้กาวกับผ้าโอเคกาวน่าจะมีนะ เคมีฮะ หนึ่งอันก็พอ เราทำแค่เตาเดียว เอา อ๋อได้แล้ว โอเคเตาเตา อะไรอีกเอ้าเออก้อนหิน นี่ก้อนหินไม่ต้องห่วงฮะมีเป็นร้อย โอเคครับมาฮะ วางไว้นี่แหละนะครับแล้วก็ที่นู่นเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างกันอีกทีนึง โอเคนะอ่ามันก็จะได้ทำนู่นนี่หลายอย่างนะก็จะได้หลอมเหล็ก โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าหลอมเหล็กมันจะใช้อะไรนะ แต่เรา เอาไว้ตรงไหนดี แบบไม่ให้มันขวางทางโอเคไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ว่ากลางกลางกลางดีกว่าเพราะอ่า ขอบขอบมันเกิดซอมบี้มา <laughs> โอเคนะมาดูอ่าตัวอย่างในการหลอมกันมันใช้อะไรบ้าง อืม นี่ฮะเหล็กตัวนี้คือ ตัวประจำเลย ก็จะใช้อะไรอ่ะใช้เหล็กกับ ตัวนี้เหรอ โอเคเหล็กกับ ดินนะครับก็จะเป็นหลอมเป็น เหล็กแบบเออแบบเหล็กเหล็กแท่งอ่ะเออนะฮะ เศษเหล็กเรามีอยู่นะ เยอะป่ะเนี่ย ถ้าไม่มีก็ต้องไปเลือกโอเคร้อยกว่าอยู่ เก็บเก็บไว้ทำฐานด้วย <laughs> มันใกล้จะถึงแล้วอันนี้สิบสองแล้ว โอเคเดี๋ยวค่อยไปหาฟาร์มกันทีหลังนะฮะ เดี๋ยวผมเอาไปล้อมด้วยก่อน ใช้ไม้ด้วยป่ะ ใช้ไม้ด้วยสิ ในการเผาอะ โอเคฮะ อ่านี่แล้วก็มันจะหลอมไอ้แท่งเหล็กตัวนี้ได้ด้วยเออสะดวกสบายดีนะ ตะปูได้ด้วยแล้วก็ทำ ทำถ้วยไปขายได้ด้วยนะฮะ ทำปั๊มไว้พวกนี้โอเคเอาหลอมนี้ก่อนเลยแล้วกัน มาฮะทำยังไง ไม้แหละที่รู้ๆนะฮะ ลองก่อนว่ามันใช้นานไหม แล้วก็พวกนี้จะเป็นไอเทมเสริมมั้งแบบทำให้มันเผาเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ ใส่เหล็กกับดินไปอ่ะ เผาฮะ นี่กำลังเอ่อ เผาโอ้โหแล้วดินเดี๋ยวเบลดินมาจากไหนได้สองพันก้อน <laughs> เสียเวลาเผานานไหมเนี่ยโอเคงั้นไม้ผมเอาใส่หมดเลยแล้วกัน โอ้โหร้อยแปดสิบนาทีนี่คือ ชั่วโมงกว่านู้นนะ สามชั่วโมงดิเออ โอเคฮะระหว่างนี้มันก็มืดพอดี ก็เวลามืดเราจะไม่ไปทำอะไรนะก็จะไปหาฟาร์มของมาฟาร์มเหล็กกับไอ้นั่นมา หลอมดิเออฟาร์มเหล็กดีเออ ฟาร์มเหล็กเป็นงานประจำ โอเคนะฟาร์มเหล็กมันจะมีฟาร์มอยู่สองแบบอ่า ก็แบบทุบเอากับไปขุดเอาจากก้อนหินที่มันมีพวกแร่เหล็กด้วยนะครับเป็น เหล็กแบบอะไรไม่รู้อะ มันอยู่ในป่านะหินพวกเนี้ยเป็นก้อนสีแดงอะ โอเค เตรียมของไปก่อน เราจะเดินป่ากันแล้ว ฮะ โอเคแค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตัดไม้ไหมเนี่ย เอาแล้วก็เป็นการฟาร์มเหล็กที่แบบเอ้ยโคตรจะยาวนานนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับไปก่อน อ่าเก็บขึ้นมานะฮะเอ้ยบอกเลยว่าขุดเอาจากไอ้พวกก้อนหินนี้แบบได้โคตรเร็วนะ คือไอ้ตัวนี้มันซ่อมยังไงเดี๋ยว เออเนี่ยผมจะมาทำไอ้เอ่อ อุปกรณ์ซ่อมนะฮะเนี่ย เออเนี่ยฮะมันต้องใช้แร่เหล็กตรงนี้นะแล้วก็เทปกาวคือผมมาทำ อุปกรณ์ซ่อมพวกปืนอย่างเงี้ยไอ้ตัวปืนตัวนี้มันก็ใช้ตัวนี้นะน่ะเห็นไหมฮะ shotgun เออ shotgun นี้พวกปืนไทยประดิษฐ์อะทุกอันนะฮะ เฮ้ยไอ้นี่ไม่มีซ่อมเหรอ เอาแล้ว มีแต่ของแต่งเอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่มีซ่อมแล้ว ถ้ามันพังอ๋อหรือขีดมันยังไม่ลดมันก็ไม่มีให้ซ่อมอะไรประมาณนี้นะฮะพวกปืนไทยประดิษฐ์จะใช้แค่ท่อนเหล็กตรงนี้นะคือตรงนั้นมันไม่ยากนะโอเค โอ้เผาได้เยอะแล้วเหลือแต่แร่เหล็กนี้ ใส่ไปเท่าไหร่ดี โอเคใส่หมดเลยแล้วกัน เวลาได้เดี๋ยวค่อยมาถอนออก <laughs> เออ นะฮะ ไว้ก่อน โอเคครับก็สำหรับ Seven Days ใน part part นี้นะ ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ